สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 439 นะคะ EP ที่ 439 ค่ะ เป็นวันอังคารที่ 11 พฤศจิกายน 2568 นะคะ วันนี้นะคะมี 4 ราคาด้วยกันนะคะ รายการที่ 1 ราคา 800 บาทนะคะ รายการที่ 2 ราคา 700 บาทค่ะ รายการที่ 3 ถึงรายการที่ 7 ราคา 400 บาทนะคะ ส่วนรายการที่ 8 ถึงรายการที่ 29 รายการละ 300 บาทค่ะ มีบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ สำหรับท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ 0876262939 นะคะ สามารถแอดไลน์ทางเบอร์โทรหรือจะโทรสายด่วนสายตรงได้เลยนะคะ สามารถแคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านี้สแกนแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะ น้องตอบเองรับสายเองนะคะ จัดส่งของทุกวันค่ะ ใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ ก่อนจะไปรับชมด้วยการฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ฝากช่องน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านนะคะ มาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทีละรายการนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการที่ 1 นะคะ 800 บาทค่ะ เป็นเสือนะคะ เป็นเสือนะคะ มีรอยจานล้อมรอบองค์เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นก้นทองนะคะพี่ๆนะ องค์นี้ 800 บาทนะคะ รายการที่ 1 800 บาทค่ะ รายการที่ 1 นะคะ 800 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม 700 บาทค่ะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ 700 บาทค่ะ องค์นี้รายการที่ 2 ค่ะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 3 ถึงรายการที่ 7 นะคะ ราคา 400 บาทนะคะ องค์นี้รายการที่ 3 ค่ะ หลวงพ่อแดงค่ะ 400 บาท รายการที่ 3 นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ 400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 นะคะ หลวงปู่คำคะนิงนะคะ นี่ค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ 400 บาทนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 4 ค่ะพี่ๆ 400 บาท ต่อไปค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นรูปหล่อพระปิดตาค่ะ รายการที่ 5 รูปหล่อพระปิดตานะคะ 400 บาทค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ รูปหล่อพระปิดตาค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นะคะ หลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ 400 บาทค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ หลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ 400 บาท รายการที่ 6 นะคะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 6 ต่อไปค่ะ รายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ รายการที่ 7 เหรียญเจ้าสัวค่ะ 400 บาท องค์นี้นะคะ รายการที่ 7 ค่ะ ด้านหลังมีรอยจานเต็มหลังนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 7 ค่ะ 400 บาทนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 7 นี่ค่ะ รายการที่ 3 ถึงรายการที่ 7 นะคะ รายการละ 400 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 8 ถึงรายการที่ 29 รายการละ 300 บาทค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 8 ค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 8 นะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ 300 บาทนะคะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ต่อมารายการที่ 9 ค่ะ เป็นเหรียญหล่อน่าจะเป็นหลวงพ่อทับนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังมีรอยจานชัดเจนค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 10 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 10 ต่อไปค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ หลวงพ่อเพชรค่ะ รายการที่ 11 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 11 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 12 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ดู่ค่ะ รายการที่ 12 นะคะ เหรียญหลวงปู่ดู่ค่ะ สำหรับรายการที่ 12 ค่ะพี่ๆ ต่อไปนะคะ รายการที่ 13 ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆค่ะ รายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ เหรียญหลวงพ่ออีลงยาค่ะ รายการที่ 14 นะคะ เหรียญหลวงพ่ออีลงยาค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 15 ค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชค่ะ เก่าๆนะคะเลี่ยมเก่าๆเลยค่ะ องค์นี้รายการที่ 15 ค่ะ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ รายการที่ 16 เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ 300 บาทนะคะพี่ๆนะ ชอบองค์ไหนรายการไหนอย่าลืมแจ้งหมายเลข EP 439 แล้วตามด้วยหมายเลขรายการนะคะ ต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อท่านเขียวค่ะ รายการที่ 17 นะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านเขียวค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 18 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญพระปิดตาค่ะ รายการที่ 19 นะคะ รายการต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ 300 บาทค่ะ ใต้ฐานค่ะ องค์นี้รายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 22 ค่ะ เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมเก่าๆนะคะ ด้านหลังมีฝังตะกรุดค่ะ รายการที่ 22 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ หลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ รายการที่ 23 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 ค่ะ เหรียญพระอาจารย์ขันค่ะ รายการที่ 24 นะคะ เหรียญพระอาจารย์ขันค่ะ องค์นี้รายการที่ 24 ค่ะพี่ๆ เหรียญพระอาจารย์ขันนะคะ ต่อไปรายการที่ 25 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 26 ค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ รายการที่ 26 นะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่น ต่อไปรายการที่ 27 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ รายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการที่ 28 ค่ะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 29 นะคะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 29 นะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ องค์นี้ 300 บาทนะคะ สิ้นสุดที่ 29 รายการนะคะ เป็น EP ที่ 439 นะคะพี่ๆนะ มีทั้งหมด 4 ราคาด้วยกันนะคะ รายการที่ 1 ราคา 800 บาทนะคะ รายการที่ 2 ราคา 700 บาทค่ะ รายการที่ 3 ถึงรายการที่ 7 ราคา 400 บาทนะคะ แล้วก็รายการที่ 8 ถึงรายการที่ 29 ราคา 300 บาทค่ะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ สำหรับท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ สายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ 0876262939 ค่ะ หรือจะแคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านี้นะคะ สแกนแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับ EP นี้ก็จบลงแล้วนะคะ น้องต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ